เอ้ยมึงจะพูดอะไร ให้พูดก็ได้ ว่าไง ว่าไง ลิงมันพัฒนาแล้วเหรอวะช่วงนี้ มันพัฒนามันพัฒนาให้พูดได้แล้วเหรอ
ฮัลโหลลุงรีบผมไหมลุง
ได้ยิน
ลุงดูบัตรประกันในตัวผมให้หน่อยเดี๋ยวว่าผมมีบัตรประกันไหม
กดปล้นไอปล้นอ่ะ
กดเคลุงกดเค
ภูเขาของมณฑลอานฮุยในประเทศจีนทางตะวันออก เขาหวงซาน หรือภูเขาสีเหลือง
มีมีมี
สภาพอากาศที่เปลี่ยนไวตามฤดูกาล และอุณหภูมิที่ผันผวนอย่างมาก บ้านของไพรเมทที่ลึกลับของจีน ลิงกังทิเบต พบได้แค่จีนตะวันออกกลาง ภูเขานี้เป็นสนามเล่นของมัน การอยู่ในครอบครัวใหญ่ที่มีลำดับชั้นทางสังคมเคร่งครัด พวกมันจึงเชี่ยวชาญในการสื่อสาร มันต้องพึ่งพากันในครอบครัวเพื่อให้อยู่รอดบนหน้าผาเหล่านี้ แต่ไม่มีครอบครัวใดไร้ความขัดแย้ง
กูเคยโดนแบนเพราะ เปิดซาคารีนี่แหละไอ้เหี้ยแต่กูโดนอีกรอบนึงไม่เอา
ไกลนะพี่แถวบ้านหน้าบ้านมันอ่ะ
ตายน่าจะโดนพี่ผมบอกแล้วนะมันเยอะมาก
เอ้ยเฮียเราอุ้มเยอะจะไปบวกทำเพื่ออะไรเฮีย แล้วอย่าลืมว่าเราติดคุกด้วย
ติดคุกเยอะด้วย
มันจะเป็นเหมือนเมื่อวานนะเว้ยที่เราโดน
สัตว์ที่มีความก้าวร้าวและอารมณ์รุนแรง แต่ก็มีความสามัคคีอย่างน่าประหลาดใจ ที่สามารถต่อสู้กับนักล่าที่ดุร้ายที่สุดได้ นอกจากนี้ความรู้สึกหิวมักจะปลุกสัญชาตญาณในการล่าสัตว์ของพวกมัน และเพื่อนบ้านที่มีขนและกีบเท้าก็กลายเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับเจ้าของคมเขี้ยวที่น่าเกรงขามอีกชนิด
ถึงว่าทำไมมันบ้าอุ้ยตำรวจ
ไอ้เหี้ยแม่งโดนล็อกแขนไอ้เพื่อน
เพื่อนเราโดนอุ้มอยู่เห็นปะ
เออเห็นทำอะไรได้
พี่ล็อกแขนอะ เอามาได้ไหมผม
ทำไมอยู่ MKK อะซูบูรุอะ
มีที่ปลด ไม่ไม่โดนตำรวจไล่อยู่ ต้องหาคนมารับเนี่ยไฮเวย์ล่างโรงพยาบาลเนี่ย
อยู่ใกล้พี่ผมอยู่ใกล้มากเลยผมใกล้มากเลยไฮเวย์ล่าง
ไฮเวย์ล่างโรงพยาบาลตรงยาวมาเลยตรงยาวมาเลยตรงตรงยาวมานะ
ซูบูรุมัน
ตรงยาวทางไหนทาง
ยังอยู่ป้าเปายังอยู่ป้าเปาโดน
เห็นระเบิดเห็นระเบิดไฮเวย์เห็นระเบิดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เปาน่าจะโดนบิ๊กโจ๊กต้องรวมกลุ่มใหญ่แทนบิ๊กโจ๊ก มาอุ้มให้พี่หวังโดนจับเหรอพี่หวัง
อยู่
ป้าลงมาละ
อุ้มแทนกู
เจอยู่ป้า
พี่โจ๊กไปพี่โจ๊กไปพี่โจ๊กหรือเจก็ได้ไปไปอุ้มแทนพี่หวัง
มารับได้นะ ได้เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
เพื่อนมาไล่บ้านคนรวย
บ้านเสาที่เก้า
คนรวยบ้านคนรวยเพื่อนมาไล่กูอยู่นะ
เจมึงอยู่ไหนอะเดี๋ยวกูเอาศพไปให้ ไอ้ ได้เคสให้มาดิมึงมาเอาศพดิ
หนึ่ง
กูโดนอยู่บ้านคนรวยเดี๋ยวกูจะลากไปหน้าบ้านนะมึงช่วยหน่อยเพื่อนมันคนคันเดียวเอง
ช่วยกำลังไปช่วยพี่
เจมาปะเนี่ย
กูแตกยางนึงแล้ว
เจ
ช่วยยาก
แต่บางครั้งการมีลูกมากก็พาให้ปวดหัว เชิญพบกับไบโลกบ African blue fox มีปัญหาหนัก มันเป็นพ่อของลูกอ๊อดหลายพันตัว และมันเป็นไปไม่ดีเท่าไหร่
ยี่สิบห้าเดือนแล้วครับ
นี่คือฤดูร้อนอุณห
เฮ้ยทำไมเราโดนเพิ่มอ่ะ
ไปบวกไฟใหญ่กันลุง
โอ้โห
ดวนมันมาไป
อุ้มอยู่แท้
ของตรงนู้นนะครับ
ดวนดวนดวน
มาแล้วผมผมขึ้นมาตามผับเหลืองพี่ผมขึ้นมาตามผับเหลืองแล้ว
รถปะ
อยู่ใกล้ตรงไหนพี่ใกล้ตรงไหนพี่
กลุ่มใหญ่เซตกันใหม่นะกลุ่มใหญ่เซตกันใหม่นะเว้ย รอละ
ไปอยู่ใกล้ตรงไหนพี่ ใกล้บ้านหลังสองหลังสามไหม
เหี้ยกู ตูด
จะหลุดเนาะ
โดนแล้วเฮียหาแกไม่เจอว่ะ
หาไม่เจอก็เพื่อนมารวมมันเยอะด้วยพี่
ตรงบ้านหลังหนึ่งเนี่ยระเบิดอยู่ตรงไหน
แล้ววอเสียง
หลังสองหลังสามเนี่ยยังอยู่ยังอยู่พี่วันยังอยู่เดี๋ยวบอ
ตัวไอ้เฮีย
มันจะเมมอยู่
คนซ้ำอยู่เฮีย
ไอ้กวินอุ้มอยู่เหรอกวินหรือไง
ไอ้ผมเพิ่งเกมออกคุกมาพี่
ไปไปแทนพี่หวังไปไปแทนตำแหน่งพี่หวัง
เหมือนจะเกมนะ เขาเขื่อนนะอย่ามานะตำรวจเยอะมากเลยน่าจะเกมนะ
มีไล่เคสไหน
เฮ้ยเมมเมมเมมหน่อยดีเมมหน่อยดีตำรวจที่หกเอง
มาทั้งสอนอเลยพี่ทั้งฮอทั้งเฮีย
ไม่ไม่บอลพี่ถามหน่อยมึงจะสั่งไฟทำไมนะมึงไม่ไม่ไม่ดูปัจจัยคนหน่อยเหรอวะ
มึง มึงคุยอะไรสัตว์แจ็ค เฮียอะไร กูเองไอ้แจ็คไอ้เฮียมึงทำไม มึงจะทำอะไร ปล่อยเฮียอะไรล่ะกูอุ้มอยู่มึงก็ขึ้นมาสิ
เราโทษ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 แหมเราก็ทีนี้ก็มาวุ่นเลย
โอเคมึงขึ้นมา เฮ้ยไอ้แจ็ค
ไอ้สัตว์
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คอยู่ตรงกูตรงตรงเหิน
ไม่เป็นไร
เหินขยะเหินขยะ
ไม่เจอว่ะหมาพี่เบิร์ดไม่เจอ
มึงจะเอาตัวหลุดป้ามึงจะเอาตัวหลุดป้าคนเดียวไอ้แจ็คอะ
เลขโทรศัพท์มาเดี๋ยวกูส่งจีให้ด่วนๆเร็ว
เวลา
ศูนย์ศูนย์สี่หกสองเจ็ดตอนนี้เดี๋ยวผมทักไป
ศูนย์สี่หกสองเจ็ดตะเบิน
เข้ามาละใครมารับหน่อยได้ป่ะคุณวิ่งหนีตำรวจอยู่อยากอยู่
อีไล่นอกเมืองหรือไล่ในเมือง
ไล่ไฮเวย์โรงพยาบาลแฟมนะ
ช่วยไม่ได้วะ
มากับดอมอุ้มสอง
รถแค่ขับรถมาอย่างเดียวเลยขับรถมาอย่างเดียวเลย
กูอยู่ถ้ามึงได้มึงได้สองตัวเลยนะ
กรุ๊ปใหญ่กันหน่อยไหม
ได้โอเคกับพี่หวังยัง
แล้วพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดทักไปแล้วพี่ทักไปแล้วทักไปแล้วพี่เบิร์ดทักไปแล้ว
ไม่มีใครไปเอากับพี่หวังเลยตอนเนี้ย
ไม่เอากูกูกูอุ้มแล้วกูไม่ไล่ละเฮียมึงไล่กันเลยน้องเล่นเลยเล่นเลยกูอุ้มให้
เจพี่หวังมาดิผมเองเขียวบอกเจจะเอาไม่เหรอ
แลน
กูอุ้มเองกูอุ้มเอง
ข้างบนแลนเขียวใหม่ข้างบนแลนเขียวใหม่ข้างบนแลนเขียวใหม่อ่ะ
ไล่เจไม่ไปเอาเหรอ
พี่ผมเจอเพื่อนอยู่ข้างหน้าเว้ยผมมันช่วยได้อ่ะผมก็เลยต้องช่วยอ่ะ
พี่
มันไปแล้วข้างหลังข้างหลังใช่มัน
พี่ มานะสามารถมาสามารถมาสามารถมาพี่เบิร์ดสามารถมาไปเลยออกเลยก็ได้นะเดี๋ยวของที่บ้านก่อน
มัน
เออเออเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
ใหญ่คนนึงดิ
กูไม่มีโทรศัพท์ปะดิกูไม่มีโทรศัพท์ปะดิถ้ากูมีโทรศัพท์กูจะส่งให้มึงอยู่
ใหญ่หน่อยดี
มึงเลขอะไรมึงเลขอะไร
มีกลุ่มใหญ่เอานี่กลุ่มใหญ่มากูกลุ่มใหญ่มากู
เลขอะไรนะ
สองพันสามครับ
สองพันสามสองพันสาม
พี่
กลุ่มใหญ่
ไอบอลไอบอลไอบอลโอนตังค์ให้กูสักห้าหมื่นได้ปะสองสองพันสามสองพันสาม
ไม่ลุงลุงเลขหนึ่งเจ็ดแปดสาม
สองพันสามไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คมันตังค์หมดอ่ะมันจะเอาตังค์มันจะขึ้นมาหากู มันขึ้นมาไม่ได้มันบอกขอตังค์ซื้อกล่องซ่อมหน่อยเอาให้มันสักหมื่นดิโอเคโอเค
โอนให้ลุงโอนให้ลุง
มันโอนมาให้กูแต่มันไม่ให้มึงอ่ะมันมันบอกมันดูเลขในวอได้ไม่เนียนไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
สองสามศูนย์ศูนย์นะ
ก็มันไม่โอนให้มึงไงมึงก็ไปขอตังค์ไอ้ช็อปดิ
มันไม่ให้เลยขอตั้งแต่ก่อนเริ่มนี่แล้วเนี่ย
มึงก็ไปหาของคนในเมืองอ่ะเดี๋ยวกูรอ
ใครมีตังค์ให้ยืมไหมอ่ะสองสามศูนย์ศูนย์ได้ MKK
เก็บรถบัสอีก
ตกลงไล่คันเดียวตอนนี้นะมันน่าจะ spoil จุดละข้อหมูดูไว้ตอนนี้โอเคไปน้องไปพี่เซตบ้านอยู่พี่เซตบ้านอยู่ใครไม่มีศพมาใครมือว่างมาบ้านมาบ้านให้หมดเดี๋ยวไปไล่ช่วยเพื่อนกัน
มีต้องปั๊มนะพี่เบิกรถไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลกรุ๊ปใหญ่มาอยู่แถวเมืองนะ
เหมือนมันลากอยู่ตึกเดิมนะไอ้เหี้ยตึกตึก
มามามือว่างมาบ้านเลย
นากินะนะครับกำลังไปนะ
ใครลากผ่านหน้าเวทีเนี่ย
มาแล้ว
ส้มป่ะสีส้มรามช่วยช่วยตัดหน่อยช่วยตัดหน่อยช่วยตัดหน่อยตอรอคันนึงคันนั้นอะ
ให้หน่อยตัดให้หน่อยวุฒิตอนเรามาคันเดียว
ตัดได้หน่อยคันเดียวเอง
โดนหน้าบ้านนะโดนหน้าบ้านนะโดนหน้าบ้าน
ตอนนี้อยู่บ้านโอเคนะ
โดนหน้าบ้าน
ออกมาช่วยนะส่วนไหนส่วนไหน
ในบ้านเสร็จยังอะคุณเราต้องไปแล้วเนี่ย
อยู่หน้าธนาคารพี่มีมีเพื่อน
หน้าธนาคารไหนหน้าธนาคารไหน
หน้าธนาคารใหญ่หน้าธนาคารใหญ่
ธนาคารใหญ่พี่ธนาคารใหญ่
มาหน่อยมาหน่อยกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เสร็จยังกลุ่มใหญ่มันมีกี่คนมีกี่คน
มีประมาณสามคันพี่แล้วก็มีฟอร์ดอยู่มีฟอร์ด
เรียกเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นปืนขาตายให้กูไม่มียากูไม่มียาเดี๋ยวกูเล่น
มาดิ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 ธนาคารใหญ่ยื้อไว้ยื้อไว้
พูดต่อพูดต่อ
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ในบ้านอ่ะ
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย
เล่นอยู่ธนาคารใหญ่
ผมตอนนี้ผมโดนยิงกดอยู่พี่ผมโดนยิงกดอยู่
มันกินยากันแล้วมันกินยากันแล้ว
ไหมเล่นไหม
กูยิงช่วยไม่ได้แล้ว
หรือเหรอ
ธนาคารใหญ่มันเยอะว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องมานะ
กี่คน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 
เสียนะเกือบสิบนะ
เยอะมากเลย
เอาเอาไงเล่นไหมกูจะได้เข้า
เกือบสิบเกือบสิบเกือบสิบไม่ได้ไม่ได้
เอาพวกเราใครที่กำลังไปอ่ะกดรอดิอีกกี่คนพวกเราน้อยจัดเลยไม่ต้องไปหรอก
น้อยจัด
ไม่ได้ไม่ได้
เยอะมันเยอะออกเลยออกเลย
แล้วอุ้มแล้วอุ้มเยอะไหมพี่ขอขอดูเคสหน่อยนะ
เออไหนใครอุ้มอยู่กดค้างดิ
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
ไม้ตั้นไม้ตั้นไม้ตั้นขาวไอ้ตั้นขาว
ดอมดิช่วยดอมดิช่วยดอมดิ
นะพี่
นี่นี่นี่
แค่ช่วยนะอย่ามานะแค่ช่วยนะอย่าอย่าบวกนะอย่าไฟ
สวยมากสวยมาก
บ้านหน่อยกลับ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 บ้านหน่อยพายดอมไปพาวดิดอมทำอะไร
เออกูรู้อยู่แป๊บนึงดิเฮีย
สวยมากลามสวยมากลามเติมน้ำมันบ้านคนอื่นได้ปะ
เฮ้ยมีคนเซตบ้านป่ะมีคนเซตบ้านป่ะมีคนเซตบ้านป่ะ
เข้าได้ครับ
ไม่มีครับลุงไม่มีแต่เข้าได้ครับเข้าได้
เข้าได้ครับลุงเข้าได้ครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยมึงฟังกลุ่มใหญ่มาบ้านอีกรอบดิกลุ่มใหญ่มาบ้านอีกรอบดิ
ไอบอลไอบอลมันมีไอแจ็คกันอยู่ตรงกูนะเว้ยตรงเหินขยะที่ขึ้นไปอ่ะ
ครับลุง
มันพยายามเหินขึ้นมาอยู่
หลังบ้าน
เราตามเข้าไปคันยัง
ผบหลังบ้านนะพี่
อยากขึ้นตึกนี้ได้วะขึ้นยังไงได้วะเนี่ย
ผบหลังบ้านนะ
รอให้รอให้รอให้
สวยมากบอลสวยมากเมื่อกี้สวยมากเลยเพื่อน
เย้
มันอยู่มันอยู่พาวป่ะ เอ็ม เค มีพาวป่ะในเมืองอ่ะ
มีไม่มีไม่มี
เอาไม่มีพาไม่มี
ต้องต้องต้องดูหน่อยนะมันมันไปเรื่อยเลยอ่ะเห็นเมื่อกี้ก็มีเข้าไปอีกอ่ะ
พารถออกมานะ
รถมันไต่ไม่ได้ครับมันปรับแล้ว
ตลอที่ไหนเยอะบ้างอ่ะ
แถวบ้านมีแถวบ้านมี
ตั้นดำสนามบินล่างนี่ใครเนี่ย
โมึงเอาจากหนามบินล่างนะมึงไม่ต้องล่างหนามบินล่างนะพี่โล
ไอพีมึงอุ้มอยู่หรอพี
ไม่ต้องล่างหนามบินล่างไม่ต้องล่างหนามบินล่าง
ไอ้เหี้ยคุกอย่างเยอะเลยอ่ะแต่ผมแต่ผมมีเวลาคุกนะผมมีเวลาคุก
ได้อย่างโง่
ได้ไฟใหญ่กับมันทำไมเราได้อุ้มอุ้มแบบไม่ได้เยอะวะสิบ
เพราะผมถึงบอกไว้ว่าศพมันไปไหนหมด
ใครอุ้มอ่ะใครอุ้มบ้างอ่ะเราเราเรากดไปค้างเลยดิ
กดวอค้างอีกทีดิ
กดวอค้าง
กดวอค้าง
ผมอุ้มผมอุ้ม
ครับเดี๋ยวต้องรอพี่
แปด
ประมาณสิบ
ประมาณสิบ
โลด้วยโลด้วย
เก้าเค
น้อยจัด
เคเอง
ครับ
เมื่อกี้มันเกมเกมไปสี่นะของเรา
เราเกมเยอะไงเราเกมเยอะ
ในวอลเราหายลืมเลยนะ
เราเราเหลืออยู่เพื่อนไม่ไม่ไม่เป็นไรไว้อยู่ไว้อยู่ของกูกว่าลามเหลืออยู่เหลือเหลือเยอะเลยอ่ะประมาณเกือบเกือบสิบอ่ะสิบกว่าได้เลยอ่ะ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าคนในวอลเราน้อยตอนนั้น
ใครใครมีใครมือว่างว่ามามาเอาศพที่บีมศพหนึ่งมันแคส
อุ้มสองนะตอนนี้
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่บีมตรงไหน
บ้านซิกซิก
กำลังไป
บ้านซิกซิกมีบีเอ็มมันมาไล่นะ
ที่กูขับผ่านมาปะ
ซิกพี่บีเอ็มมันมาไล่
เออกูขับผ่านมาเมื่อกี้น่าจะรอดแล้วปะ
ผมโดนนะ
พี่กำลังไปนะบ้านชิคชิคอะ
ตอนนี้ลายแช่ไม่ work นะเว้ยพยายามลากทั่วเมืองอ่ะตอนนี้
ไหนรับ
ทั่วโลก
สะพานสะพานบ้านซิกซิกอ่ะ
หนึ่งยางหนึ่งยางบ้านรอเลยบ้านรอเลย สองยางบ้านรอเลยไอ้โรงพยาบาลแฟมช่วยหน่อย
นับห้านาทีหรือยังราม
นับแล้วนับแล้วนับแล้ว นับแล้วพี่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแฟมผมโดน
ตอนออกนะนับตอนออกนะ นับตอนออก
ตรงโค้งบ้านซิกซิกนะผมมีบีเอ็มมันคันนึง
นะ
แล้วผมพังแล้วแล้วผมพังแล้ว
โดนจับรามโดดลงมาด้านล่างรามโดดลงมาด้านล่างได้ปะ
กี่คนอ่ะไอ้รับ
รับอยู่ไกลว่ะ
เปิดปิดประตูอยู่อ่ะพี่รามในบ้านอ่ะ
เอ้พี่เบิร์นถึงยังถึงมันยัง
ไอ้รามได้เทียมไปแล้ว
ไอ้รามมันมันมีกี่คน
รถผบอย่างแรง
เดียวไอคิวคนเดียวไอคิวคนเดียว
พี่มันอยู่แถวทะเลทรายเยอะนะ
พี่กลับไปพี่กลับไป
เลยโค้งบ้านซิกซิกมา
ตามไหนดาม
ชุบแล้ว
พี่เบิร์นถึงยังเบิร์นใกล้ถึงยังผมก็ถึงแล้วมาช่วยหน่อย
เข้าโกงไปแล้ว
แล้วใช่ไหม
รถผมจะจอดนิ่งอ่ะโดนยิงโดนโดนยิงล่วงง่ายด้วย
รับตายยัง
มันกุ้มเราเยอะนี่หว่า
พี่
เราเริ่มโดนอุ้มแล้ววะเฮีย
มันชุบอยู่มันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
เราเราต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อน
มีมีคนมาอุ้มแทนกูได้ไหมล่ะเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน
มันน่าจะเกิดพี่หวังพี่หวัง
ผมอยู่บ้านอ่ะ
เพื่อนรอดอีกหนึ่งนะ
อยู่บ้าน
ไม่เกิดไม่เกิด
ลงมาบ้านลงมาบ้านลงมาบ้านลง
ไม่เกิดไอ้ตะเบิร์นมาเอาศพมามาเอาศพมาศพ
ศพไอคิวคนนึง
มาเอาศพไปคิวดิ
เอ็งเราต้องไล่ช่วยเพื่อน
โค้งโค้งบ้านซิกซิกโค้งบ้านซิกซิกเลยบ้านซิกซิกมาถึงเลย
ซิกซิกนี่เลยบ้านเราไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มามาทางเมืองบนมาทางเมืองบน
สะพานอ่ะพี่สะพานอ่ะ
เลยมาทางเมืองบนเลยมาทางบน
ให้ผมอุ้มต่อให้
มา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 บ้านแล้วมาบ้าน
มันมันเลยทางเข้าค่ายทหารไปใช่ไหม
เออเลยมาเลยขับขับขึ้นมาทางเมืองบนน่ะพี่เบิร์น
เออกูกำลังไปกำลังไปกูอยู่บ้านเราตอนนี้บ้านเราบ้านเก่าเรา
อุ้มต่อไปเลย
พยายามขึ้นตึกไว้อะถ้าขึ้นตึกได้คือตำรวจไม่ค่อยมา
รอดกี่นาทีวะ
อุ้มแทนลุงยังอ่ะ
มาแล้ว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 